ถึงแม้ว่าจะเป็นองค์หญิงแต่เมื่อทำผิดก็ต้องถูกขับไล่ออกจากวัง ซึ่งมันก็เป็นพล็อตเรื่องซ้ำๆของละครแนวจักรจักรวงศ์วงศ์จะมีนางเอกจักรจักรวงศ์วงศ์จากเรื่องใดบ้างที่ทำผิดและถูกขับออกจากวังไปดูกันค่ะ เริ่มกันที่ตัวละครแรก สุวรรณอัมพรถูกขับไล่ข้อหาเลือกยักษ์เป็นคู่ครอง สุวรรณอัมพรเป็นธิดาองค์โตของท้าวคันธมาศและมเหสีรัชดา มีน้องสาวชื่ออัปสรสวรรค์ บิดามารดาเห็นว่าถึงเวลาอันสมควรแล้วที่ทั้งสองจะมีคู่ครอง จึงได้จัดงานเลือกคู่ให้ มีชายหนุ่มมากมายมาให้เลือก อัปสรสวรรค์ถูกมนต์ของยักษ์ปราบไตรจักรจึงโยนมาลัยให้เลือกมาเป็นคู่ ส่วนสุวรรณอัมพรยังไม่ถูกใจใครจึงไม่เลือก แต่มเหสีรัชดาก็บังคับว่ายังไงก็ต้องเลือกให้ได้ สุวรรณอัมพรจึงต้องออกไปเลือกอีกรอบ ครั้งนี้มียักษ์ราหูมาด้วย ทำให้สุวรรณอัมพรโยนมาลัยให้กับยักษ์ราหู เพราะอยากจะประชดมารดาที่อยากจะให้ตนมีคู่ดีนัก มเหสีรัชดาโกรธจึงได้ขับไล่สุวรรณอัมพรออกจากวังให้ไปอยู่กับยักษ์ราหู สอง รจนาถูกขับไล่ข้อหาเลือกเงาะเป็นคู่ครอง รจนาเป็นธิดาคนสุดท้องของท้าวสามนมีพี่ๆอีกหกนาง ท้าวสามนต้องการให้ธิดาทั้งเจ็ดมีคู่ครอง จึงได้จัดงานเลือกคู่ให้ องค์ชายทั่วทุกแว่นแคว้นต่างพากันมาให้เลือกมากมาย พี่ๆทั้งหกนางต่างก็พากันโยนมาลัยเสี่ยงทาย เลือกหนุ่มที่ถูกใจมาเป็นคู่ แต่รจนาก็ไม่ยอมเลือกแล้วก็เลือกไม่ได้ เพราะว่าไม่อยากที่จะมีคู่ ท้าวสามนโมโหจึงให้ไปเกณฑ์ชายทุกคนในเมืองมาให้หมด ไม่เว้นแม้แต่ชายชราเอามาให้หมด รจนาก็ไม่ถูกใจแล้วก็ไม่ยอมเลือกอีก ท้าวสามนโมโหจึงได้ถามว่ายังมีชายคนไหนยังไม่มาให้เลือกอีก ทหารจึงได้กราบทูลว่ายังมีเงาะป่าบ้าใบ้อยู่อีกหนึ่ง ท้าวสามนจึงให้ไปตามเงาะป่ามาให้รจนาเลือก ทหารจึงต้องใช้ดอกไม้แดงหลอกล่อให้เงาะป่าตามเข้าไปในวัง ท้าวสามนที่เห็นก็ถึงกับรับไม่ได้ แต่ก็ให้ไปตามรจนามา เงาะป่าได้เห็นรจนาก็หลงรัก จึงได้ตั้งจิตอธิษฐานว่าถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กันก็ขอให้รจนาได้มองเห็นรูปทองที่อยู่ข้างใน รจนาก็ได้มองเห็นรูปงามที่อยู่ข้างใน จึงได้โยนมาลัยให้กับเจ้าเงาะป่า ท้าวสามนเห็นดังนั้นก็ถึงกับเป็นลม แล้วก็ได้ขับไล่รจนาให้ไปอยู่ที่กระท่อมปลายนากับเจ้าเงาะ สาม สุวินชา ถูกขับไล่ข้อหาคลอดลูกเป็นท่อนไม้ สุวินชาเป็นชายาของชัยเชษฐ์แต่ไม่ใช่ชายาเพียงคนเดียว เพราะว่าชัยเชษฐ์มีชายาอยู่อีกเจ็ดนาง ซึ่งทั้งเจ็ดนางก็เป็นพี่น้องบิดาเดียวกัน แต่ว่าคนละมารดากับสุวินชา แต่ชัยเชษฐ์ก็รักและเข้าหอกับสุวินชาแค่คนเดียว จนสุวินชาตั้งครรภ์ทำให้พวกนางทั้งเจ็ดอิจฉาริษยาคิดหาทางกำจัด เมื่อชัยเชษฐ์ต้องออกไปคล้องช้างเผือกเพื่อเอามาประดับบารมี สุวินชาที่ท้องแก่ก็ได้คลอด หมอหลวงที่พวกนางทั้งเจ็ดติดสินบนเอาไว้ก็ได้ทำการสับเปลี่ยน เอาโอรสของสุวินชาไปให้กับชายชุดดำแล้วก็เอาท่อนไม้มาใส่ไว้แทน สวินชาที่นอนหลับหมดสติอยู่ก็ไม่รู้เรื่อง ชายชุดดำได้รีบนำโอรสไปให้กับพวกอำมาตย์ที่รออยู่นอกวัง ตามคำสั่งของมารตีว่าให้ฆ่าเด็กทิ้งเสีย พวกอำมาตย์จึงได้ทำการฝังเด็กให้ตายทั้งเป็น โดยไม่รู้ว่ามีแมวดำคอยแอบดูอยู่ พอพวกอำมาตย์ชั่วจากไป แมวดำก็รีบออกจากที่ซ่อนมาขุดทารกน้อยออกมาแล้วก็ฆ่าไปให้ฤาษีเลี้ยงดู ชัยเชษฐ์ที่พอกลับถึงวังรู้ว่าสวินชาคลอดลูกเป็นท่อนไม้ก็ทั้งเสียใจทั้งโกรธ ต่อว่าสวินชาว่าเป็นภูตผีปีศาจมาหลอกลวงตนจึงได้ขับไล่ออกจากวังโดยไม่ไยดี สี่ แตงอ่อน ถูกขับไล่ข้อหาคบชู้กับจระเข้ แตงอ่อนเป็นองค์หญิงตกยากที่มีพี่ชายต้องคำสาปกลายเป็นจระเข้ ไพงามได้มาพบเข้าก็หลงรัก จึงได้พาแตงอ่อนเข้าวังไปเป็นชายา แตงอ่อนได้พาจระเข้พี่ชายไปอยู่ด้วย เมื่อไปถึงวังก็พบว่าไพงามมีชายาอยู่ก่อนแล้วถึงหกนาง แต่ไพงามก็รักแตงอ่อนมากกว่าใครๆ จนกระทั่งแตงอ่อนตั้งครรภ์ หกนางก็อิจฉาริษยาคิดหาทางกำจัด และได้รู้ว่าแตงอ่อนแอบไปหาจระเข้อยู่บ่อยครั้ง แถมยังเอาอาหารไปให้อีก จึงคิดแผนการชั่วร้ายขึ้นมา เมื่อแตงอ่อนได้คลอดออกมาจึงได้สับเปลี่ยนเอาโอรสน้อยไป แล้วเอาลูกจระเข้มาแทน และให้ทหารคนสนิทนำเด็กไปฆ่า แต่ได้นางไม้พฤกษาช่วยชีวิตเอาไว้ แตงอ่อนถูกใส่ร้ายหาว่าเป็นชู้กับจระเข้จึงได้คลอดลูกเป็นจระเข้ ไพงามโกรธจัดจึงได้ขับไล่ให้ออกไปจากวัง ที่เล่ามาเป็นต้นฉบับนะคะ แต่ว่าของช่องเจ็ดเนี่ยได้มีการดัดแปลงเนื้อหา เมื่อไพงามพบเห็นแตงอ่อนกำลังกอดอยู่กับชายคนหนึ่ง ก็โกรธจึงได้เข้าไปใช้ดาบฟาดฟัน แตงอ่อนร้องบอกให้พี่ชายรีบหนีไป พี่ชายของแตงอ่อนจึงได้กระโดดหนีลงน้ำ ไพงามคิดว่าแตงอ่อนคบชู้จึงให้นำตัวแตงอ่อนใส่กรงไปแห่ประจาน ชาวบ้านพากันปาก้อนหินสาปแช่ง ก่อนที่แตงอ่อนจะถูกนำไปประหาร นางก็ได้อาเจียนออกมาทำให้ทุกคนรู้ว่าแตงอ่อนกำลังตั้งครรภ์ ไพงามจึงให้ชะลอการประหารออกไปก่อนจนกว่านางจะคลอด แต่ในใจก็คิดว่าแตงอ่อนกำลังท้องลูกของชู้อยู่ดี และปิดท้ายกันด้วยยอพระกินถูกขับไล่ข้อหากินแมว ยอพระกินเป็นชายาของมณีพิชัย โดยที่มเหสีมารดาของมณีพิชัยไม่ชอบใจเท่าใดนัก เพราะอยากจะให้มณีพิชัยได้อภิเษกกับองค์หญิงจากเมืองจีนผู้มั่งคั่งมากกว่าหญิงที่มาจากกอไผ่อย่างยอพระกิน จึงคิดหาทางกำจัด ทั้งให้หมอผีมาเฆี่ยนตี เพราะคิดว่ายอพระกินเป็นผีร้าย แต่ว่ายอพระกินก็อดทนได้ จึงได้หาแผนใหม่ ให้คนไปตัดหางแมว เอากิ่งไม้รมยาไปทำให้ยอพระกินนอนหลับไม่ได้สติ จากนั้นก็เอาเลือดแมวไปทาปากทาตัวยอพระกินพร้อมทั้งทิ้งหางแมวเอาไว้ รุ่งเช้าทุกคนก็พากันมาที่ตำหนักยอพระกิน ได้เห็นสภาพยอพระกินมีแต่เลือดเต็มไปหมดพร้อมทั้งหางแมว ก็กล่าวหาว่ายอพระกินเป็นปีศาจกินแมว มณีพิชัยที่เพิ่งกลับมาจากนอกวังรู้เรื่อง จึงได้ขับไล่ยอพระกินออกจากวังโดยไม่สนใจใยดี ยอพระกินมองด้วยสายตาที่ตัดพ้อท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาโปรยปรายก่อนที่จะจากไป